สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวมันนี่มาพบพผ่อไปพี่น้องมันนี่ไปอีกได้มาบ้านพี่น้องได้มีโอกาสมาบ้านเนาะทางล่างผมเป็นเฮือนมาอีที่พี่น้องเฮือนไกลๆเนาะเพื่อนเฮือนมาอีที่นี่ก็ได้มาเยี่ยมยามผ่อแม่ลูกเต่าพี่น้องเนาะพิถอดลูกแหงเลยกลับมาพี่น้องเนาะถ้าเกษียณพี่แม่พี่น้องเบิ่งบรรยากาศอยู่ในชนบทอยู่ในบ้านของเมียิวเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือบ้านเมียบ้านเมียบ้านเมียนด้พี่น้องนี่บ้านเมียเนาะนี่ก็คือให้บรรยากาศเบิกบากเปทนงานที่ประเทศไทยบางคนกะว่าเออได้ยังแน่มียังแน่มาคือบ่มีรถคีคือบ่มีเพื่อนอยู่เนาะคือว่ายังอยู่หลักกระตบในหน่อยอยู่เนาะให้พี่น้องเบิกบักได้ยังแน่อยู่ในประเทศไทยถามอีบบอกไปประเทศไทยอยู่ได้นะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิกก่อนนี่ได้พี่น้องนี้คือดินพี่น้องเอามาทมเนาะดินหนึ่งกะ หลดหนึ่งกว่ามานห้าร้อยบาทพี่น้องหลดหนึ่งอันนี้อยู่เอาเขาประมาณสามสิบหลดแต่พี่น้องสามสิบหลดหรือยี่สิบหลดเนาะอันนี้คือเงื่อนเขาเอียพี่น้องคือน้าผักน้ำแรงอมียหากหับเมียมาสี่ปีพี่น้องก็ได้ประมาณนี้เนาะแต่ว่ามามาอ่าที่เราเมียมานี่มาได้มาฉางเงื่อนพี่น้องมาได้มาอ่าเห็ดเฮือนได้มาเบิ่งเฮือนแบบมันใหญ่ช้ำได้เอียกะตั้งแต่เพิ่ลเห็ดมาอมีกะว่าบ่หูเด็กพี่น้องเนาะไปเห็น บเห็นได้มเห็นเนาะหากหลัมาเบิ่งป้อใหญ่ให้ขนาดพี่น้องเบบยว่าเสาคนนี้สิบหกต้นพี่น้องเสาสิบหกต้นความกว้างหนึงห่งสองสามหอหนึ่งในอยูมีอยู้าเมนะ็ะพี่น้องนะหาเมตดเนาะประมาณนี้ในอยูหาเมตดเนาะอันนี้มันสามหองเลยพี่น้องทางหน้าใสามเนาะทางขาก็ะสามหองเลยพี่น้องทางขาก็สามให้พี่น้องเบิ่งนี่น,น,นี่พี่น้องนี่ฮือนีคือว่าทำผักนํำแรงได้มาจากประเทศไทย ทำงานในประเทศไทยเนาะอันนี้คือเพื่อนแม่เ่าพี่น้องนี่เพื่อนแม่เ่าที่ว่าแต่ว่ามีอยู่มานี่เพื่อนแม่เ่าได้นี่นี่เพื่อนแม่เ่านี่มาดิอันนี้คือนี่เด้อป้าถือน้องเลยใหญ่ให้พี่น้องมดงบดีประมาณล้านหาพี่น้องแต่ว่าในชีวิตประจุีมีเงินห่อนล้านหาอยู่พี่น้องหรือว่าล้านหนึ่งชีมีเงินห่อล้านหนึ <go> er <go> ่งอยู่เป็นน่องๆในราคาก็ความใหญ่ของกว้างเพี่น้อง มึงงาเราซิ่งไงพี่น้องมึงอานเราซิ่งแต่ว่าคงเล็กมึงงาเราซิ but, ่งห้เวียดเพิ่นมาเห็ดได้ให้เวียดเพิ่นเมาพี่น้องได้บ้าผ่อนใจได้เวียด์ผ่อนใจได้พี่น้องเนาะผ่อนใจได้อันนี้คือเฮือนบรรยากาศได้พี่น้องนี่นี่เฮือนอยู่ในเฮือนอยู่ในอันนี้ได้พี่น้องนี่เฮือนล้มเลยพี่น้องมีล้มมันคือประเทศไทยแต่มันมันห่อนแต่นี่ล้มเลยผมอันนี้อันน่ะอันน่ะอันนั้นคือลูกสาวไปเออไปอยู่สบายดีไหมลูกสบายดีเลยลูก สบายดีเอฟซีพ uh, ้องเออิวอยู่ใน YouTube ลูกสบายดีไว้เดี๋ยคือลูกสาวนกเดี๋วแล้ว,ลว,ลวนกขงแน่เลยลูกสบายดีไว้ไอบ้บอเห็นพออยาดวีดีโออยู่ลูกพอยาดอยู่นี่คือในบรรยากาศอยู่ในเฮือนเขาเพี่น,น้องเนาะแต่สิมีประมาณนึง่พี่น้องเดลยในเฮือนเนาะนี่ดินที่ดินเทือ่เท่าเบิ้งให้ให้เบิ้งข,งขา้าวๆแมนแมน ได้ให้เบิ้งข้างขาพี่น้องอันนี้เชือกนี้นี่นี่อยู่ทังทีเลยพี่น้องเนาะชนบทกับประมาณนี่เลยพี่น้องเนาะกับบอดดายลูลาแต่ว่าอยากมาเบิ้งหลังพี่จังได้เหือยดซ้ำนะครับมาเบิ้งบาด้นดอกน้องมาบดนดอกยิ่มาประมาณซิบมือพ euh. ี่น้องเลยซิบมือชิมหาหมู่บีกับไปกับไปกรุงเทพคือขีาวพี่น้องเนาะนี่หัวนี่งบรรยากาศนล้างตกเมื่อคืนนี้พี่น้องคนตกกะบ่แห้งบอดดายบ่าอีวัชพิการกบกันเขียกับบอดดาไปพี่น้องไปว่า มากอะเโดนมาที่หนึ่งอยากอยู่ำดนเต่าเนี่นะองอยากอยู่ลำดนมเต่านี่ยี่กาดมีรถไทยคันหนึ่งแล้วก็มีมันทีมีรถมอไซค์บยพี่น้องบอไซบิที่เอามาแต่บานขยังประเดีแป้งเลยพี่น้องบวสีแป้งจักริานยขี่ได้บ่ดีีนี่จักรยานยนต์ขี่ได้บ่ดรถคันนี้ห้างอลพี่น้องนี่อันนี้รถของม่ยพี่น้อง แต่ว่าอี้วะยังบกคอยมาแล้วก็เรื่องบริษัทแล้วบริษัทชื่อใหม่ได้พีนนนน่น้องยบางมันเนี่คือหลุดออกซายเนี่เลี้ยงเป็นเลี้ยงไกลเนี่ยหลายอย่างนี่ผ้าตอนนี้เรียวบอีสีผ้า,าไปเบิง้งถนนคนทางอยู่ในหมู่บ้านหรือว่ายอยู่ในบ้านานะพีน่น้องเนาะสีผ้าไปเบิ้งเนาะสีผ้าไปเบิ้งบอเป็นยังไงนี่อีสีใบต้นเนาะเห็ดต้นให้พอให้แม่ให้ปุยปยาตายายเป็นเนาะ ที่ได้ลงรับไปแล้วนเนาะยูชวัดได้พี่น้องนี่พี่เออยด้วปพี่ผู้บ้าปลาทางไหนพี่แค่ขี่มาดีที่นี่มีเินผู้คนขีดด่ได้พี่น้องเอ้แต่น้องทางเนี่ยบานแล้วผู้คนดดขี่ได้ไม่ดได้มีผูคนขี่ี่คคอยได้เด้อนีงกำลังไปนี่กำลังไปนีไปไป่นีู้นนคนตก อันนี้เพือนหนอกซายหนองคนย้อนรอดประจำประเทศไทยประจักรได้เด็ดเหลังคาดาว้าองอยู่หนองนไปว่าประเทศลาวบอกงามไปหนองนี่นี่ผู้คนขี่มีบ่อนี่นี่น,น,นี่ผู้คนขี่ใครทยยี่หนองบอน,นบอกงามเลยนะคน,น,นบอกคนว่าโอ้ดิกิต้มมันบวแม,มนเด้อแต่มียอยู่สดนลอยอันนี้ทางของเพือนทางชาวบ้านคนขี่อันนี นี่้นขิดได้อมในงเายได้ผูอันนี้คือทางดงนี่ผ้คนดื้งขวอันี้แตงยังเน่ยี่น้องเ้ยระูกอไร์ไี่งี่ยังเงเจับาด้เขาเจาบไม่ได้มันไ่ได้ผูเลยพี่ว้องนี่คือวัดได้นี่นวัดโอ้งามบองวัดอยู่ไรกดเอสระดมันได้ผหอมของกระสอกร้ไลาย เรียกม้วงลายแห้งพี่น้องม้วงไข่ม้วงอยังนันะพี่น้องหอมๆนะนะลายแห้งนีเลยจบบ๊ายายาันรักีนี่กับสิดไปอยู่กับชิดลำลาปะจักรพี่น้องไปเลยเด้อถาเพจดี่นี่กับฝากกะไรก็เสร็จติดตาติดใจแห่ไปอีกเ้ยพี่น้องน้องบีมาต้นบิ๊กฟอกเกอร์วะสวัสดีครับผม